อ้าวคุณคิง มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
เจ้านายครับ นี่ครับ ครั้งที่แล้วผมยืมเงินกับเจ้านาย 2,000 บาท ผมเอามาคืนครับ
ลำพังคุณทำงานก็ลำบากมากพอแล้ว ฉันได้ข่าวมาว่าคุณไปบริจาคของให้เด็กกำพร้าอีกเหรอคะ และยังให้ทุนการศึกษาเด็กอีก3คนด้วย
ใช่ครับ เงินไม่เยอะหรอกครับ ว่าแต่ คุณบีรู้ได้ไงครับ
พอดีเลยค่ะฉันบอกนะคะ เออคุณคิงคะ ฉันมีกล่องลังที่ไม่ได้ใช้อยู่ คุณเอาไปขายสิคะ
ได้ครับ เจ้านายครับ กล่องพวกนี้ผมคิดให้30 บาทแล้วกันนะครับ นี่ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณไม่ต้องให้เงินฉันหรอก กล่องลังพวกนี้อยู่ที่ฉันก็เป็นแค่ขยะเปล่าๆ คุณเอาไปขายเถอะค่ะ
เงินนี้เจ้านายรับไว้เถอะครับ ถึงแม้ว่าแขนผมจะพิการ แต่เจ้านายไม่ต้องสงสารผมหรอกครับ เพราะเราต่างคนต่างหาเงินด้วยลำแข้งของตัวเอง และอีกอย่าง นี่คือการค้าขาย รับไว้เถอะครับ
ก็ได้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวฉันช่วยค่ะ
ขอบคุณครับ
เอ๊ะ จริงด้วยค่ะคุณคิง เดี๋ยวพรุ่งนี้บริษัทเรามีกล่องลังมากมายที่ต้องทิ้ง งั้นพรุ่งนี้คุณมาเอานะคะ
ครับ งั้นผมมาเอาพรุ่งนี้เช้านะครับ
ค่ะ งั้นพรุ่งนี้เช้าคุณมาเอานะคะ มาเอาได้เลยไม่ต้องขออนุญาตใครค่ะ
ครับ ส่วนค่ากล่องเดี๋ยวผมคิดให้พรุ่งนี้นะครับ
เดี๋ยวฉันยกให้ค่ะ
ขอบคุณครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
อ๋อ เพราะแกนี่เองที่ทำให้รายได้ฉันหายไปส่วนหนึ่ง
อะไรครับ คุณเป็นใครผลักผมทำไม
ฉันเป็นใครงั้นเหรอ ฉันเป็นใครแกยังไม่รู้ แล้วแกกล้าดียังไงมาแย่งงานฉัน ต่อไปนะ ถ้าแกขายลังกระดาษนี้ได้ แกต้องมาแบ่งเงินให้ฉันครึ่งหนึ่งเข้าใจไหมฮะ
ผู้จัดการเล็ก นี่นายทำอะไรอยู่ คุณมีสิทธิ์อะไรมาทำร้ายพนักงานของฉัน ค่อยๆลุกนะคะ คุณเจ็บตรงไหนไหมคะ นาย ตามฉันมาเดี๋ยวนี้ ผู้จัดการเล็ก นี่จิตใจของคุณทำด้วยอะไร ถึงได้รังแกคนพิการได้ลงคอ คุณไม่เห็นเหรอ ว่าเขามีแขนแค่ข้างเดียว แล้วเขายังต้องทำงาน เพื่อหาเงินไปเลี้ยงดูครอบครัวของเขาอีก
ผมก็ต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัวเหมือนกัน
เล็ก คิงเขามีแขนแค่ข้างเดียว แต่เขายังรู้จักช่วยเหลือเด็กกำพร้า และให้ทุนการศึกษาแก่เด็กด้อยโอกาส แล้วคนที่ครบ 32 ประการอย่างนาย เคยทำคุณประโยชน์อะไรให้กับส่วนรวมบ้าง นี่นายยังเหลือความเป็นคนอยู่ไหมฮะ
แล้วใครใช้มันไปช่วยเหลือเด็กพวกนั้นด้วยล่ะ ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับผมเลย
ถ้านายยังนิสัยแบบนี้อีก ก็ไม่ต้องทำงานที่นี่ รีบเก็บข้าวของ แล้วใส่หัวออกไปซะ
โถ่ย
เดี๋ยวฉันช่วยค่ะ คุณคิงคะ ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ กับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้
เจ้านายครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่สร้างปัญหาให้เจ้านาย
ไม่เลยค่ะ ฉันต่างหากที่สร้างปัญหาให้คุณ ต้องขอโทษคุณด้วยจริงๆนะคะ งั้น เอางี้ไหมคะ ต่อไป กล่องกระดาษและขยะรีไซเคิลทั้งหมดที่ออฟฟิศฉันจะยกให้คุณหมดเลย
ขอบคุณมากๆนะครับ ความดีที่เจ้านายทำกับผม ผมจะส่งต่อให้กับคนที่ด้อยกว่าผมครับ น้องพลอย พี่ซื้อขนมมาด้วย นี่ขนมที่น้องพลอยชอบกิน
ขอบคุณค่ะ